ข้าวแต๋นน้ำตาลเยิ้มราดเต็มแผ่นหวานน้อยน้ำตาลมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงห่อละ หกสิบ บาท สั่งเลย
ครับ สวัสดีครับ แมนศุภกฤตนะครับ รับบทเป็นภพครับในเรื่อง
ครับสวัสดีครับลิตเติ้ลเตชินครับรับบทเป็นนัทครับผม
ก็เรื่องซีรีส์นะครับเรื่องหนังสือรุ่น
อ่าใช่พูดมา
The Yearbook The Series ครับ
อืม
ครับผมเป็นผลงานแรกเลย
อืม
ใช่ มันก็ตื่นเต้นเนาะ แล้วก็แต่มันตื่นเต้นแบบปนกดดันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะแบบเข้ามาใหม่ แล้วก็เพิ่งจะเริ่มเข้ามาในวงการเล่นเรื่องแรกก็มาได้รับบทนำเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ
อืม
มีทั้งกดดันแต่เราก็ตื่นเต้นนะที่แบบดีใจที่ได้โอกาส
อืม
อ่า
อ่ะอย่างลิตเติ้ล
ครับผมก็เหมือนกันครับด้วยเป็นเป็นเหมือนประสบการณ์ใหม่ของพวกเราสองคนเลยก็เลยพอลองไปทำดูอะตอนแรกเราก็กดดันแหละมันก็แบบ
อืม
อืม
มีความดีใจอยู่ด้วยที่แบบเออได้อย่างน้อยก็ได้โอกาสที่แบบเออได้รับมาครับผม
ใช่จริงตอนแรกเซอร์ไพรส์นะ เพราะแบบเหมือนเขาก็มาบอกตอนใกล้มากๆเลยที่ว่าเราได้บทนี้
ใช่ใช่
ใช่บอกพอบอกปุ๊บอีกวันหนึ่งก็คือไปถ่ายโปสเตอร์เลย
อืม โอ้โห
ใช่
เซอร์ไพรส์มากใช่ครับ
เออไม่มีเวลาให้เตรียมตัวมากกว่านี้เลยเนาะ
ใช่แบบโดนพี่ธนุแบบหลอกว่าเอ้ยนู่นนี่นั่นสักพักหนึ่งปุ้มประกาศแล้วก็อีกวันถ่ายโปสเตอร์เลย
ใช่ครับ
โอ้โห
เมื่อตอน ตอนแรกเราก็เตรียมตัวอยู่ค่อนหลายเดือนอยู่นะก่อนที่จะแบบรู้ตัว
อ่ะ
แต่แต่ตอนแรกอะยังไม่รู้ว่าได้บทหรือเปล่า
ว่า ว่า จริงๆ
อืม
ใช่
อืมส่วนใหญ่ที่นานอ่ะจะเป็นเพราะว่าเหมือนแมนกับเติ้ลเป็นเรื่องแรกด้วยเนาะก็เลยแบบพื้นฐานการแสดงอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ค่อยมี
อืม
อืม
มันก็เลยแบบนานตรงนั้นแต่เวลาทั้งหมดที่เวิร์กช็อปก็น่าจะโหเกือบหกเดือนนะครึ่งปีได้
อืม
ครับผม
ใช่
ก็จริงๆเราเวิร์กช็อปกันหกเดือนแต่ว่าถ้าถามว่าละลายพฤติกรรมเราไม่ค่อยจะได้แบบละลายพฤติกรรมกันเนาะเราก็แบบ
อืม มันไม่เชิงละลายพฤติกรรม
เออมันไม่เชิงละลายพฤติกรรมแต่มันเป็นเวิร์กช็อปเพื่อเพื่อเพื่อบทนั้นมากกว่าครับผม
ใช่เข้า character อะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม
อ๋อแม่กับเติ้ลใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
ก็เหมือนจริงๆแม่กับเติ้ลรู้จักกันมานานแล้วนะแบบรู้จักกันตั้งแต่ก่อนเล่นซีรีส์หรือแบบก่อนเข้ามาในวงการเพราะว่า
อืม
เราแบบเป็นลีดธรรมศาสตร์ด้วยกันรุ่นเดียวกัน
อ่า
อื ม
อ่ะก็คือแบบรู้จักกันตั้งแต่เติ้ลเข้ามาในเข้ามาปีหนึ่งแล้ว
ครับผม
อืมอืม
อืมก็สนิทกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็พอจบงานก็จบพอจบงานบอลปุ๊บเราก็ยังเที่ยวยังคุยกันติดต่อกันอยู่ตลอด
อ่า
ก็ยังไปไหนมาไหนด้วยกันสักพักหนึ่งพอได้มาเล่นซีรีส์ด้วยกันก็แบบเออเราก็งงๆนะตอนแรกเราก็ยังงงๆว่าแบบเฮ้ยเราต้องมาทำงานด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย
อืม อ่า
อืม
ใช
เอาแล้วอย่างเติ้ลนะ
่ ครับผมก็รู้จักกับพี่แมนต้นตอนนั้นต้นอยู่ปีหนึ่งเนาะพี่แมนก็อยู่ปีสามแล้วก็มารู้จักกันในในลีดมหาลัยเนี่ยแหละ ก็
อ่า
สนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมแล้วก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าแบบเออจะได้กลับมาแบบเออร่วมงานกับพี่คนนี้เนาะเพราะว่าแบบผมตอนอยู่ในลีดก็แบบ เราก็อยู่กันแบบคนละโซนเลยนะแบบว่า
อ่า
ผมอยู่หน้าพี่แมนอยู่ด้านหลังแต่สุดท้ายก็ได้มาทำงานร่วมกันฮะก็
ใช่
ถ้าถามว่า first impression บอกว่าคือพี่พี่แมนเป็นคนที่แบบ เข้ากับคนง่ายอะเนาะคือแบบว่าอยู่ด้วยแล้วสบายใจมากกว่าครับผม ตอนที่รู้จักเหรอ
อืม
ไม่นะเราเราผมว่าคิดว่าเราไม่ค่อยเก่งกันตั้งแต่วันแรกๆที่รู้จัก
อืมใช่เหมือนแบบ มันคุยกันได้นะเหมือนแบบพอคุยกันมัน
อืม
เหมือนมันคุยถูกคออะไรเงี้ยเรื่องเดียวกัน
อ่า
อืม
คุยรู้เรื่อง
เอาอย่างเติ้ลเติ้ลมองว่าพี่แมนเป็นคนแบบไหนอะ
มองว่าคือ เหมือนวันวันแรกที่รู้จักพี่เขาก็คือเราอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเออเรากำลังรถติดอยู่แล้วกำลังจะไปสายกำลังจะไปแบบว่าไปสอบสายแล้วเราก็แบบจริงๆในสถานการณ์นั้นมันควรจะเป็นแบบเครียดกันเนาะว่าแบบเอ้ยไปไม่ทันแล้วไปสายโดนทำโทษแน่นอนแต่ว่าบรรยากาศในรถกลับกลายเป็นว่าแบบเออมันสนุกสนานนะฮะแบบ
อ่า
<laughs>
ไม่ไม่มีความเครียดเลยฮะ
อืม
ใช่
ก็เลยเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบาย
เออ อ่ะแล้วอย่างแมนอะตอนที่แบบเจอเติ้ลน้องเป็นคนยังไง
เอาจริงๆนะของแมนเนี่ยตอนเจอไอ้เติ้ลครั้งแรกอะ แมนหมั่นไส้มันด้วย
เอ้า
เออคือคือไอ้เติ้ลนะต้องบอกกับมันเป็นเด็กที่เหมือนแบบคนส่วนใหญ่จะชอบเอ็นดูจะแบบ
อ่า
อ่าสมมติในลีดเขาก็จะไม่ให้มาสายไม่ให้นู่นนี่มีกฎใช่ไหม ไอ้เติ้ลแมนแบบบางทีแมนแค่ใส่กางเกงขาสั้นอะแบบสั้นกว่าคนอื่นนะ เขาเอาละเฮ้ยแมนรอบหน้าอย่าใส่ตัวนี้มานะมันสั้นเกินไป อ่ะเขาก็เตือนแต่พอไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลมาสายเขาบอกอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปเข้าไปซ้อมเข้าไปซ้อม
อ่า โอ้ย
แมนก็แบบเฮ้ย ไอเด็กนี่มันอะไรวะเนี่ยนี่มันเด็กเส้นวะเนี่ยแบบโอ้โหอะไรวะ
เออ
เออแต่แบบอันนั้นคือแรกๆแบบตอนแต่พอได้มา
อ่า
อืม
รู้จักกันได้มาคุยกันก็อย่างที่เติ้ลบอกคือวันนั้นบนรถใช่ไหมเราก็ได้คุยกับน้องได้อะไรแล้วก็แบบเออน้องเขาก็ไม่ได้อะไรนี่หว่าคือมันไม่ได้ผิดที่น้องมันผิดที่ตัวคนอื่นที่มาให้น้องมากกว่า
อืม คนอ่าเออ
เออแต่แบบคุยกับเติ้ลก็คุยได้เหมือนแบบ เวลามีอะไรแมนก็จะคุยกับเติ้ลอยู่แล้วไงสมมติมีเรื่องหรือมีอะไรก็บางทีก็จะปรึกษากันหรือแบบถามอะไรกันปกติอยู่แล้ว
อืม อืม
ไม่นะแมนว่าแมนไม่นะ
ไม่เหรอ เออ
เออ
ได้พี่แมนไม่ไม่ค่อย spoil เท่าไหร่
อ๋อ
<laughs>
พี่แมนก็เป็นพี่แมนครับผม
เออ
เออ
แต่เราเหมือนแบบเราเป็นคนติดเล่นไงก็ชอบเล่นกับน้องชอบแซวคนนู้นคนนี้อยู่แล้ว
อืม
อืมเหมือน ตอนแรกๆที่เราเล่นอ่ะเราเริ่มจากตอนที่เวิร์กช็อปใช่ไหมบทแรกๆมันก็จะเป็นซีนของเพื่อนกันเล่นกันก่อน
อืม เล่นก่อนอืม
ใช่แบบเพราะว่าเราก็สนิทกันอยู่แล้วพอเล่นเป็นซีนเพื่อนมันก็ง่ายใช่ไหมระดับง่ายอย่างระดับหนึ่ง
อืมอืม
แต่พอเวิร์กช็อปเริ่มมีการแสดงเริ่มเข้าใจการแสดงเข้าใจ character เพิ่มขึ้นเนี่ยเขาก็จะปรับให้เป็นบทแบบเชิงเหมือน love scene บ้างหรือแบบซีนที่แบบเป็นแฟนกันน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้บ้าง
อ่า
แต่พอเหมือนพอตอนนั้นอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าไม่ใช่แมนกับเติ้ลละ
อืมอืม
อืม
ในความคิดของเราคือแบบเราก็คิดเป็นตัวละครไปละ
อืม
อ่าก็เลยเหมือนแบบสุดท้ายตอนในในซีนมันก็คือพบกันนะไม่ใช่แมนกับเติ้ลมันก็เลยแบบ
อ่า
ไม่ได้ทำให้เราเขินกันเองเวลาเล่น
อืม
ใช่
อ่าใช่
เหมือนด้วยด้วยความที่
ค่ะ
เหมือนตัวซีนมันก็ดีไซน์มาบางซีนเนาะที่ถึงแม้ว่าจะเป็น love scene แต่มันก็ไม่ได้อยู่ใน
อืม
moment ที่เออเรามาเขินกันแต่มันเป็น moment แห่ง ที่แบบคนสองคนกลับมาเจอกันแล้วก็แบบได้แสดงความรักต่อกันจริงๆอ่ะมากกว่าครับ
อืม ใช่ เหมือนแบบ ก็ตามถ้าตาม character มันก็แบบเออมันก็จะเข้าใจไปกับมันพอแบบพอเราเข้าใจได้มันก็จะแบบสามารถสื่อสารออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
อืมอืม มันก็มีนะแต่แบบมันจะเป็นซีนซีนมากกว่าแบบ
อืมอืม
โอเคบางซีนเราก็จะจังหวะที่ถ่ายอยู่เราก็แบบ ต้องเราก็อินไปกับเรื่องว่าแบบเออตัวละครนี้มันแบบเจอมาขนาดนี้เลยหรือแบบ
อืม
มันต้องผ่านอะไรมาบ้าง background ตัวละครมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทำให้มันต้องมาเจอเรื่องอย่างนี้แบบมันก็มีอินบ้างนะครับ
อืม
ใช่แต่เหมือนแบบพอเราจบซีนเราก็แบบ
ใช่แต่
เหมือนด้วยเรายังใหม่ด้วยเนาะมันก็เลยแบบยังไม่ได้อาจจะไม่ได้อินไปกับ character เหมือนแบบที่พวกนักแสดงรุ่นใหญ่ๆเขาเป็นกันที่แบบออกยากหรืออะไรเพราะแบบด้วยเรายังใหม่
อ่า ยากอ่า
อ่า
ด้วยก็เลยไม่ได้เจอปัญหาใหญ่แบบมากขนาดนั้น
ครับผมก็พอจบซีนเนาะก็จะกลายมาเป็นพี่แมนเต้นเหมือนเดิมฮะ
อ่าอ่า
อ
มีบ้างไหมื
ม ก็มีบ้างนะแต่แบบ
อ่าอ่า
สมมติแบบถ้ามันมีเจอใน situation เดียวกันเจอเหตุการณ์เดียวกัน
อืม
แต่วิธีที่เรา react ออกไปอ่ะมันจะไม่
อาจจะ เลือก
อ่า
เหมือนกัน
อ่า
อืม เติ้ลก็มีเหมือนของทั้งตัวเติ้ลและพี่แมนเติ้ลคิดว่าในบทมันก็มีบางอย่างที่เออเหมือนกับตัวเราแต่มันก็มีบางอย่างที่แบบเออแตกต่างก็ไม่เคยเจอไปเลยเหมือนกันครับผม
อืม อืม
เหมือนกับเราสามารถแบบเออเทียบเคียง background ตัวละครได้อย่างเช่นเหมือนเหมือนของตัวผมเองนัดก็จะเป็น
อืม อืม
คนที่แบบเคยย้ายจากอีกจังหวัดหนึ่งมาอีกจังหวัดหนึ่งหรือมีประสบการณ์เกี่ยวกับครอบครัวอะไรแบบนี้ครับผม ก็เคยเจอมาเหมือนกันครับ
อืม
เออเอาพี่มีนละกันพี่มีนที่เป็นผู้กำกับเนาะ
ค่ะ
คือพี่มีนเนี่ยเหมือนแบบคือในหลายๆที่จะชอบเห็นว่าเราชอบบอกว่าพี่มีนดุใช่ไหม
อืมอืม อ่า
แต่คือจริงๆอ่ะคือเหมือนแบบมันไม่ได้เชิงดุ
อืม
มันเป็นเหมือนแบบคือถ้าเป็นเวลาทำงานเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนพี่เขาจะจริงจัง
อืม
ใช่ใช่
อ่าแบบเพราะว่าเหมือน ทุกคนก็อยากให้งานมันออกมาดีเนาะเขาก็จะจริงจังมากเวลาทำงานคือแบบมากจะไม่เล่นเลย แต่ถ้าสมมติแบบพอคัดหรือแบบพอระหว่างเบรกพักกองตอนเที่ยงอะไรเงี้ยเขาก็จะคุยเล่นกับเราปกติก็มาสอนมาคุยกันปกติ
อืม
แค่แต่แบบเหมือนด้วยกองนี้มันกองนี้แม้ว่ามันโชคดีนะเพราะว่า ทีมงานไม่ว่าจะเป็นตากล้องทีมไฟทีมเสียง
ทีมอาร์ตทีมอะไร
เอ่อทีม art อะไรพวกเนี้ยคือทุกคนอ่ะเคยทำงานด้วยกันมาก่อนเคยทำงานกับทั้งพี่มีนพี่สนุกไม่ว่าแบบตอนพี่มีนเป็นนักแสดงหรืออะไรใช่ไหมในฐานะนักแสดง เคยทำงานด้วยกันก็จะแบบเขาก็จะสนิทกัน ก็เลยแบบมันคุยกันง่ายแล้วเหมือนแบบพอ พอแบบทุกคนมันมีแต่คนรู้จักกันอ่ะมันก็จะเป็นแบบเหมือนนึกออกไหมพอมันก็จะเป็นเหมือน environment ที่มันดีไม่ได้กดดันอะไรขนาดนั้น
อ่า
ใช่เพราะเหมือนแบบทุกคนก็คุยเล่นกันหมดเลยเวลาถ่ายอะไรเงี้ย เหมือนเขาก็รู้แหละว่าเรากดดันเราใหม่กันว่านะเขาก็แบบพยายามจะไม่ไปกดดันเราเพิ่มอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะเติ้ลบ้าง
เหมือนเหมือนพี่มีนแบบถึงจะเป็นผู้กำกับเนาะแต่เหมือนกับ ถ้าเกิดให้พูดจริงๆก็แบบความรู้สึกของผมกับพี่แมนก็คงเหมือนกับเออพี่ชายคนหนึ่งในสังกัดที่แบบเออมาคอยช่วยแนะนำแนวทางว่าเออจะควรจะเป็นยังไงดีอะไรอย่างนี้มากกว่าถ้าเกิดถึงถึงถึงจะเรียกว่าพี่มีนแบบใหม่ในเรื่องผู้กำกับแต่ผมรู้สึกว่า
อืม ใช่ครับ
อืม
เขาใหม่แต่เขาก็มากประสบการณ์อยู่ดีครับผม
อืมใช่ ก็จริงๆคือ เหมือน ในซีรีส์เรื่องเนี้ยคือเราอ่ะพอเราใหม่มากเราไม่เคยรู้จักอะไรเกี่ยวกับการแสดงมาก่อนเลยเนาะตั้งแต่แรกๆเลยที่ ไอ้ casting หรือเวิร์กช็อป
อืมอืม
เขาก็จะแบบมาสอนเราแล้วว่าเออเนี่ย basic การแสดงอ่ะคืออะไรนะก็ไม่ใช่แค่พี่มีนะพี่ต้นน้ำก็มาสอน แล้วก็มีแบบทีมคนนู้นคนนี้เข้ามาช่วยเราดูช่วยดูช่วยนู่นช่วยนี่กันเต็มไปหมด แล้วพอเราเริ่มได้บทใช่ไหมเขาก็พี่มีนก็มาสอนอีก แต่ว่าเนี่ยแม่คือแม่อย่างสมมติแม่กับเติ้ลไปถามพี่มีนว่าเออพี่มีนพอเราได้บทมาเนี่ยเราต้องทำยังไงต่อหรอ พี่มีนเขาก็จะบอกมาเลยว่าแบบเนี่ยคือเวลาเขาได้นะเขาก็จะทำการบ้านแบบนี้แบบนี้เนี่ยมึงลองทำดูถ้าทำแบบเนี้ยมันจะได้อย่างนี้คือเขาจะเวลาเขาสอนอ่ะพี่มีนจะเหมือนแบบ เหมือนเหตุผลนะว่าแบบเออถ้าทำอย่างนี้จะเกิดจะได้อันนี้อะไรเงี้ย
อืม
อ่าแล้วก็แบบเออเราพอเราเข้าใจแล้วก็อ๋อทำตาม ใช่
ครับผม
เติ้ลของเติ้ลบ้าง
พี่มีนผมคิดว่าคือคือพี่มีนเป็นทั้งแบบว่ามีผลงานแบบประสบการณ์ทางด้านบันเทิงเนาะค่อนข้างหลายอย่างด้วยแล้วก็
อืม
รวมถึงการเรียนที่ที่เรียนมาทางเกี่ยวกับด้านภาพด้วยครับผมก็เลย แล้วก็ทำให้เขาอะแนะนำเราได้ว่าในขณะตอนเล่นน่ะเรา การความรู้สึกการเป็นนักแสดงจริงๆอ่ะจะรู้สึกยังไงแล้วควรเล่นยังไงกับกับกล้องที่มันรับมาควรจะเล่นแบบเล่น
อืม แต่จะเลือกเออใช่เทคนิคเวลาถ่าย
อะไรอย่างเงี้ย
เวลาดู blocking ดูโน่นดูนี่
ใช่ใช่ ครับผมรวมถึงเทคนิคจังหวะต่างๆครับ
แล้วมันมันอ่า
สนุกนะแม้ว่าแบบเวลาไปกองกองนี้เหมือนแบบเหมือนเราไม่ได้มันก็คือการไปทำงานแต่เป็นการไปทำงานที่เราไม่ได้กดดันเพิ่ม
สนุก
อืม
ความกดดันมันมันมาจากตัวเองมากกว่าที่แบบไปกดดันกับมันมากเกินไป
อืมอืม
อืม อืมเอา พี่พี่มีนพี่มีนจะเป็น พี่มีนก็เชิงเป็นพี่คนโตนะตอนอยู่ในกอง
อืม
ก็ดูเป็นป๋าในกอง
ให้เป็นพี่มีนกับพี่ต้น ได้กันเป็นพี่คนโต
เป็นป๋า
ใช่ใช่คือมันจะมีอยู่สองคนที่แบบโตๆใช่ไหมคือพี่มีนพี่ต้นน้ำเขาก็จะแบบ
อ่า
feel แบบป๋าๆในกองเลยแบบ มามาเดี๋ยวกูสอนแบบนี่นี่มึงลองทำงี้ดูอะไรเงี้ยพี่มีน ใช่ส่วนพี่ต้นน้ำก็จะเป็น
อืม
ก็เป็นป๋าเป็นพี่อีกคนนึงที่แบบเออลองทำแบบนี้แล้วก็จะมีทั้งแต่จะมีเพิ่มในด้านของ entertain อะไรอย่างเงี้ยเข้ามา
ใช่
อืม
ใช่แบบ
สายเอ็นสายเอ็น
แบบพี่เขาเป็นคนตลกพี่เขาแบบเป็นคนเฮฮาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็จะแบบ เออแบบสมมติซีนที่มันเป็นซีนดราม่ามาต่อไปมันเป็นซีนที่แบบต้องสนุกต้อง happy ละ พี่ต้นน้ำก็จะเข้ามาคุยกับเราละไอ้แน่เราดูนู่นนี่นั่นไอ้เติ้ลอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยมันก็แบบทำให้เรา release ออกได้เร็วขึ้นหรือแบบทำให้เราเข้าไปใน mood นั้นได้เร็วขึ้น
อืม
ใช่
อ่ะแล้วอย่าง
เรียกเรียกว่า เติ้ลพี่แมนพี่เกตเป็นแบบว่า ผู้ตามดีกว่านะในซีรีส์เรื่องนี้เนาะเป็นน้องใหม่ใช่ใช่
น้องใหม่เราเป็นน้องใหม่
กันยังไง
ก็จริงๆเรา อ่ะคือถ้าเป็นในกองเลยนะเวลาเอาอย่างหน้าเซตหรืออย่างอะไรเงี้ยแบบพอซีนไหนที่ยากๆ
อืม
แม่กับเตอร์จะหันหน้าคุยกันละ แย่ แย่แล้วว่ะ
ใช่แล้วว่า
<laughs> แบบแย่แล้วว่ะแม่งไม่ตรงกับที่ซ้อมว่ะ ซ้อมมาไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อ่า
ใช่แต่ถ้าแบบช่วงก่อนถ่ายหรือแบบสมมติวันก่อนถ่ายช่วงเตรียมตัวช่วงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะชอบคุยกันชอบต่อบทกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม คือผมคิดว่าถึงในการทำงานในซีรีส์เรื่องเนี้ยมันไม่ได้สนุกแค่แบบณวันถ่ายด้วยแต่มันแบบ
ใช่
ก่อนที่นะจะวันถ่ายทั้งเวิร์กช็อปมามันสนุกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนาะแบบเรา
อืม
ได้มารู้จักแบบพี่มีนได้รู้จักพี่ต้นน้ำได้มารู้จักครูลูกแก้วอย่างนี้ครับผม
อืม
ซีนที่เออ
ทำให้วันวันถ่ายเราเราค่อนข้าง คุยกันง่ายเนาะแล้วก็แบบ สนุกสนุกสนุกจริง
อืมได้ของของแมนซีนที่ยากที่สุดมีซีนหนึ่งคือมันจะอยู่ใน อี พี ที่ อี พี ที่ห้าอ่ะคือเหมือนแบบปกติเวลาเราเล่นใช่ไหมเราจะต้องเล่นจะเราจะมีคู่เราเล่นซะส่วนใหญ่เราจะเล่นกับคู่มีแบบการรับส่งบทรับส่งอารมณ์กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมให้แบบมันก็จะเล่นง่ายขึ้นมีคนช่วยส่งอารมณ์ให้เราอะไรอย่างนี้แบบได้มองหน้ามองตาเขาอะไรอย่างนี้มันก็แบบ connect ง่าย
อืม
แต่มันจะซีนนั้นอ่ะเป็นซีนหนึ่งที่แมนอ่ะต้องหันหน้าเข้าหาเสาส่วนไอเติ้ลอ่ะจะอยู่ข้างหลังแมน
อืม
อ่าแล้วกอดแมนจากข้างหลังใช่ไหมคือซีนนั้นน่ะยากมากสำหรับแมนเพราะแบบด้วยเราใหม่เนาะอันนั้นก็เป็นคิวแรกๆที่ถ่ายด้วยแล้วไหนจะแบบเราไม่ได้มองคู่เล่นอีกเราเหมือนเล่นคนเดียว
อืม
อืม
ส่วนคู่เราแค่หน้าที่คู่เราคือตอนนั้นที่แบบความรู้สึกตอนนั้นเลยนะเหมือนแค่
อืม
อ่าอ่า
ส่งบทให้เราแต่เราไม่ได้รับอารมณ์เพราะเราไม่เห็นหน้าเขาอะไรเพราะแบบเราไม่ได้โปรขนาดนั้นอะไรแบบยากมากซีนนั้นสำหรับ
อ่า เห็นหน้า อืม
อ่ะ
มันมันมันถ้าพูดมันก็เป็นเหมือนกับว่าที่พี่แมนบอกก็คือไม่ตรงกับเวิร์กช็อปตอนที่ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยนะแบบตอนที่ซ้อมเราเราเห็นกันตลอดไง
เออใช่
อืม
ใช่แบบเวิร์กช็อปมันก็มองหน้าคุยกันหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม
ของเติ้ลให้เป็นเอ่อตอนซีนจบ อี พี สองแล้วกันครับ
อืม
เพราะว่าเหมือนเหมือนซีรีส์เรื่องเนี้ยเติ้ลมี part ดราม่าค่อนข้างเยอะเนาะแต่ว่าหยิบหยิบเป็นตอนจบของ
อืม
อี พี สองมาเพราะว่าตอน part ดราม่าในซีนเนี้ยคือมันเป็นประสบการณ์ใหม่ตรงที่เราอะต้องเล่นอยู่บนยานพาหนะครับผมเราไม่เคยฮะก็คือซีนที่ต้องซ้อนซ้อนจักรยานพี่ต้นน้ำครับผมครับผมแล้วมันยากตรงที่แบบ
อืม อืม ทรงตัวเหรอ
มันต้องแบบทำใช่คือ
หลายอย่าง
คือพี่ต้นน้ำต้องต้องปั่นจักรยานแล้วการปั่นจักรยานแบบโดยมีคนซ้อนอ่ะมันต้องปั่นให้แบบมีความเร็วมันถึงจะ
อ่า
ทรงตัวง่ายแต่ว่า
อ่าอ่า
ในซีนนั้นอ่ะมันต้องปั่นให้ช้าเพื่อที่จะรับกับกล้องครับผม
อ่า
อืม
ไม่รู้จะโฟกัสไหนดีนะ
ครับผมมันก็เลยก็เลยใช่ยากแบบ
เออเออเออ
โยเยไปมา
ซีนที่แมนชอบที่สุดนะของแมนจะเป็นซีนจบ
อืม
เพราะเหมือนแบบเรารู้สึกว่ามันพอตัวละครมันผ่านอะไรเรื่องราวมาเยอะมากเนาะทั้งแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องแต่วัยเด็กเรื่องที่หายไปเรื่องตอนโตที่กลับมาและไหนจะแบบพอเราได้เห็นทั้งมุมมองของนัทและมุมมองของภพว่าสุดท้ายแล้วสองคนคิดยังไงอ่ะ
อืม
พอมาตอนจบที่เป็นแบบจบแบบนี้คือแมนรู้สึกว่ามันมันดูดูแล้วมัน smooth มากอะไรเงี้ยแบบมันมีความความโรแมนติกในความที่มันไม่ต้องมีอะไรแบบไม่ได้ต้องเป็น love scene หรือไม่ต้องเป็นอะไรแต่มันก็มีความโรแมนติกอยู่ในตัว
อืม
มันดูแล้วมันรู้สึกว่าคนสองคนเข้าใจกันจริงๆคนสองคนมันเติมเต็มกันได้อะไรเงี้ย
อืม
ใช่รู้สึกชอบซีนจบ
อ่ะ
ครับของจริงๆของเติ้ลเองก็คือเคยคุยกัน ในกับพี่แมนแล้วแหละว่าแบบเออส่วนตัวก็ชอบซีนจบเหมือนกันเพราะมันเป็นเหมือนแบบบทสรุปของของคนสองคนนี้แล้วอะเนาะว่าแบบที่เดินทางมาสุดท้ายมันจะเป็นยังไงแต่ว่าอ่ายกยกเป็นซีนอีกซีนหนึ่งแล้วกันอันนี้เติ้ลยกเป็นซีน บทสรุปของความสัมพันธ์ตัวเติ้ลกับพี่ชายแล้วด้วยเหมือนกันก็คือ
อืม
กับเฮียโน้ตแล้วกันเขาเพราะว่าถ้าเกิดเป็นซีนจบมันจะเป็นบทสรุปความสัมพันธ์ของ ภพนัทเนาะ
อืมใช่
ค่ะ
ใช่อันนี้ขอยกเป็นซีนที่อ่าได้เคลียร์ใจกับพี่ชายในตอนโตฮะแล้วเขาก็ได้มันก็ได้เล่าย้อนไปถึงตอนเด็กเนาะมันทำให้เห็นว่าแบบเออจริงๆแล้วแบบพี่พี่ชายรักเรามากขนาดไหนครับ
อืม
ก็จริงๆเหมือนแบบแมนรู้สึกว่าด้วยความอาจจะเป็นเพราะว่าเราใหม่ด้วยเนาะแล้วก็ มันแรกๆมันก็ยังแบบอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่พอแบบผ่านไปหลายๆ อี พี มากขึ้นมันก็แบบค่อยๆเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อืม
แบบบางทีจะมี อี พี หลังๆอะไรเงี้ยเริ่มติดเทรนด์บ้างเริ่มอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็แบบ เออเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะตอนที่มันติดเทรนด์อะไรเงี้ยแบบ ไม่คิดเนาะว่ามันจะติดแล้วก็แบบไม่รู้อ่ะมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครั้งแรก
อืม ได้อ่าน feedback แล้วมันใจฟูไหมอะ
ใช่ โอ้
เวลาเราเห็นเขาชมหรือใครเขาชอบ
โห ดูมากเลย
ใช่แบบชอบมากแบบโอ้ยแบบ
อืม
แล้วแบบ โหเราดีขนาดเราเล่นดีขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเลยบางทีอะถามตัวเอง
<laughs>
แบบว่าจริงๆแล้วเอ้ยตอนแรกไม่คิดว่าแบบ เออจะมีคนเข้ามาดูผลงานแบบผลงานแรกของเราเนาะว่าแบบ แต่เราก็เออพยายามจะสื่อออกไปให้ดีที่สุดนะแต่ว่าพอพอได้กำลังใจได้ผลตอบรับกลับมาแล้วคือเรารู้สึกว่า สิ่งที่ทำไปมันมันเห็นผลครับผม
อ่ามันเหมือนเรารู้ว่าเราทำอะไร
อืมใช่ใช่ใช่
แบบบางที
ใช่
detail เล็กๆที่เราใส่ลงไปในตอนที่เล่นหรืออะไรเงี้ยบางทีมีคนมาเห็นของเราเราก็แบบเฮ้ยมันมันไม่ได้ว่าเราใส่ไปแบบไร้สาระนะอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
อืม
อ๋อเหมือนเหมือนที่มีนเขาเคยบอกว่ามันมีแบบว่า Easter egg เล็กๆในนั้นน่ะที่ซ่อนอยู่อะไร
อืมใช่ใช่คือมันจะชอบมี detail หรือชอบมี
เออ เออ
บาง dialogue ที่เราพูดเพื่อแบบ
อืม
สื่อบางอย่างแต่มันบางทีมันมีคนเห็นอะไรเงี้ยพอยิ่งได้มีคนเห็นเราแบบ
เออเออ
เออเราชอบเราดีใจนะที่แบบแบบเฮ้ยคนเขา
อืม
notice กับมันอะไร จุดเล็ก
อืม
อืม
ๆอืม ก็แมนรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ แปลกใหม่ที่เราไม่เคยทำ แต่มันเป็นแบบคือตอนแรกเราก็ค่อนข้างไม่เคยเราไม่เคยลองในวงการบันเทิงเนาะแล้วตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้น่าทำเราแบบเราตอนแรกเราไม่ได้สนใจ
อืม ค่ะ อืม
อย่างตัวแมนเนี่ยตอนแรกไม่ได้อยากมาทำเป็นนักแสดงหรือเข้าวงการอะไรขนาดนั้น
อืม
อืม
แต่พอเราได้มาลองเนี่ยเราเลยได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วการเป็นนักแสดงมันเป็นยังไง
อืม
การที่เราจะทิ้งตัวตนที่เราเป็นไปยี่สิบปีเราเป็นมายี่สิบปีเราเป็นตัวเอง
อ่าอ่า
เราต้องไปเป็นใครก็ไม่รู้ในเวลาสามเดือนหกเดือนต้องไปเป็นตัวละคร ที่เขามีเรื่องราวมีนู่นมีนี่มาเหมือนกันอะไรเงี้ยเราต้องไปเป็นคนอื่น
อืม
เออมันแบบมัน challenge กับตัวเองมากแล้วแบบมันสนุกมากเลย
อืม ค่ะ
ครับผมก็ ของเติ้ลเนาะถ้าทางเติ้ลทางพี่แมนแหละจริงๆคืออยากบอกคำว่าเออขอบคุณมากจริงๆครับผมที่แบบ
อืม ใช่ใช่
ทุกคนที่เออเข้ามา support ขนาดนี้ครับผมตอนแรกก็ มันเหมือนแบบไม่คิดไม่ฝันเนาะว่ามันจะแบบเป็นเป็นได้ขนาดนี้เนาะ ก็
ใช่ทั้งแฟน
คงไม่มีคำอื่น
ทั้งโอกาส
นอกนอกจากคำว่า เออขอบคุณครับผมแล้วก็จะพยายามพัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อเพื่อผลงานต่อๆไปฮะถ้ามีโอกาสครับผม
โอ้ไม่กล้าให้เยอะเลย
คือคือ
โอ้ย
เออ
เต้นว่าทั้งทั้งของตัวเต้นเองและพี่แมนอ่ะเราเราเคยคุยกันแล้วว่าแบบ เออผลงานมันออกมาเราให้ standard ของเราเอาไว้ที่แบบถ้าเต็มสิบเราให้ให้ห้าแล้วกันเนาะถ้าเป็นเป็น
แล้วให้ตัวเองห้าอีก
อืม
standard ของเราแล้วกันแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงความตั้งใจเนี่ยเราก็เราก็พยายามเต็มที่ทั้งหมดที่ที่เราสามารถทำได้นะตอนนั้น
ใช่คือ ถ้าถ้าถามว่าแบบในณตอนนั้นเราทำดีกว่านั้นได้ไหมเราก็ทำไม่ได้แล้วเพราะแบบ
อืม
เราสุดกับมันแล้ว
อืม
แต่แบบการที่มันได้ห้าเนี่ยมันไม่ใช่ว่าผลงานไม่ดีแต่คือการที่มันจะเป็นสิบได้มันมันห้าที่ตัวเราแต่มันไม่ได้มีแค่ตัวเราเวลาเล่นนะมันแบบมีทั้งผู้กำกับที่ช่วยดูทั้ง
อืม
acting coach ทั้งพี่ๆที่คอยสอนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบทุกๆอย่างรวมกันมันเลยทำให้กลายแบบจากห้ามันกลายเป็นสิบได้
อืมงั้นเอาเป็นว่าเติ้ลกับพี่แมนเอาไว้วางไว้ที่ห้าแล้วกันแล้วอีกห้าเอาไว้ให้แบบคนดูหรือคนอื่นมาเติมให้แล้วกันครับผม
แล้วเรา จริงๆจริงๆก็แบบอยากขอบคุณเติ้ลมากเพราะแบบเหมือนหลายๆครั้งอะ เติ้ลเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์
อืม
ถ้าแบบถามใครใครก็จะตอบได้ว่าเติ้ลเนี่ยมีพรสวรรค์ ครั้งแรกที่เล่นอ่ะมันจะเป็นคนที่แบบรู้ว่าเข้าใจไวมากติดเก็ตไวมาก
อืม อืม
แล้วแบบคือเวลาเราเล่นบางทีเราก็แบบไม่ทันมันแต่มันก็จะแบบไม่เคยกดดันเราหรือแบบมันก็จะไม่เคยมันมันจะมาพูดกับเราแบบ ไม่ได้พูดเชิงแบบ มันจะเป็นพูดเชิงให้กำลังใจหรือแบบพูดเชิงแบบเออพี่เราทำไปด้วยกันนะ
อืม
อะไรเงี้ยแบบพี่เนี่ยเหมือนพอเราคุยกับมันเรารู้สึกว่า เราไม่ใช่เป็นคนเดียวที่พยายามเราไม่ได้เป็นคนที่เหนื่อยคนเดียวเรามีอีกคนหนึ่งที่แบบเขาสู้กับเราเขาเหนื่อยกับเรากดดันเหมือนเรา
อืม
แต่เราก็ต้องทำไปด้วยกันอะไร
อืม ค่ะ
ครับผม
ก็ขอบคุณเนเตอร์
ฮะก็ ครับขอบคุณเหมือนกันฮะคือ ของผมอะคิดว่า <coughs> เออถ้าพูดพูดถึงแบบพรสวรรค์นะเนาะพรสวรรค์อะจริงๆมัน ถ้าเกิดพรพรสวรรค์อะ
อืม
มันก็ต้องควบคู่กันกับพรแสวงแหละถ้าเกิดสมมุติแบบวันหนึ่งเราแบบไม่ได้ไม่ได้แสวงมาเนี่ย พรสวรรค์ที่เรามีมันก็อาจจะหายไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นในตัวพี่แมนคือพี่แมนเขาอะ มีพรแสวงตลอดเวลาครับผมแล้วไม่หยุดพัฒนาจนจน เหมือนจบซีรีส์เรื่องเนี้ยผมสามารถบอกได้เลยว่าสิ่งที่พี่แสวงมาทั้งหมดอะมันเรียกว่าเออนั่นนะพี่มีพรสวรรค์ครับ
โอ
อื้ ม
ก็ขอบขอบคุณ
แมน
โอ้พูดดีพูดดี
ฮะที่ ที่เหนื่อยเหนื่อยมาด้วยกันครับผมถึงตอนนี้ก็แบบ ไม่ว่าจะทำอะไรเนาะในอนาคตก็ก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆสิ่งสำเร็จเข้ามาครับผมโอกาสดีๆเข้ามาครับ
อืม
พี่แมนตาแดงๆป่ะเนี่ย
เอ้ยไม่ไม่ไม่
<laughs> พี่แมนลอยติดเพดานแล้วตอนเนี้ย
<laughs> จริงนี่ต้องกดไว้ก่อน
เออ
อะไรก่อนอะไรก่อน
อ่ะ
ครับ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากนะครับที่คอยติดตามกันตั้งแต่ อี พี แรกจนมาถึง อี พี สุดท้ายเลย ก็ผลงานต่อไปก็รอติดตามกันได้นะครับว่าจะเป็นยังไงต่อ
ครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยฮะฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยครับผมในโอกาสต่อๆไปครับผมขอบคุณครับ
ดีค่ะ